สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ แม่ๆ ทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวเด็กหญิงใบบัวใบเตยนะคะ วันนี้บรรยากาศก็เย็นๆ นะคะ ก่อไฟให้เด็กหญิงใบบัว เด็กน้อยเจอกองไฟก็อุ่นๆ เลยค่ะ ใบบัว ใบบัวอุ่นไหมใบบัว เฮ้ย เฮ้ย โชว์พาวเวอร์แล้วค่ะ เฮ้ย อุ้ย มุด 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 เอ้ย มุด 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 โน่นค่ะ แม่หมูก็อยู่ด้านล่าง อันนี้ดอกเหมยนะคะ พี่ดอกเหมย เอาผิงไฟ ผิงไฟกันหน่อยเร็ว ผิงไฟกันหน่อยเร็ว เอาใบบัวเอ้ย นั่งลง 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 ผิงไฟแล้ว แล้ว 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 แม่ก่อไฟให้แล้ว แล้ว แล้ว คัน คัน ถู ถู โอ้ โอ้ นั่งก่อน นั่งก่อน แล้ว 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 เออ นั่งตึ้มเลย นั่งตึ้มเร็ว หันหน้ามาทางนี้ตัว ผิงไฟน่ะ เอาก้นใส่ เอาก้นใส่ โอ้ หนูจะผิงไฟ หนูเอาก้นใส่ค่ะแม่แม่ เออ เอาหนุน อุ่น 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 แม่จ๋าก่อไฟ น้องนอนผิงเลยเหรอลูก โอ้ นอนผิงเลยเหรอคะ อ่ะ ผิงไฟหน่อย ผิงไฟหน่อยค่ะ ดึงดุย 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 เออ เออ หนูนอนผิงไฟเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขาควายหน่อยแล้ว ขาควายหน่อย อ่ะ สวัสดีค่ะ ขาควายหน่อย ขาควายสวยๆ ผิงไฟ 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 โอ้ เห็นแม่ควาญถือกล้องก็ทักทาย โอ้ อยากทักทายแม่ๆ เหรอลูก จ้า สวัสดีจ้า หนูผิงไฟกับแม่จ๋าค่ะ หนาว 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 หนาวลูก หนาว โอ้ เอาดินใส่ตัว เอาดินใส่ตัวเอง มาเด้อ มาเด้อ ผิงไฟเด้อ เอ้ย อุ่นไหม อุ่นไหมลูก ช้างเขาจะเป็นสัตว์ที่หนังหนามากนะคะ แต่ก็เราก็ต้องก่อไฟให้ได้รับความอบอุ่น โอ้ย หาวนอนไหว หาวนอน หาวนอน ว่าไงลูก ว่าไงคะ หน้าก็ยังไม่ได้ล้างเลย แม่พาเข้ากล้องแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้ แม่ยังไม่ได้ให้ยาขนมกินเลยวันนี้ เดี๋ยวแม่ไปเอายา วิตามินซีสับปะรด มาให้กินนะคะ ดูค่ะ เอ้ย แม่หมูทำอะไร อู้ แม่หมูจะหักต้นไม้แล้ว ดูค่ะ โอ้โห ดูจ่าฝูงของเรา ดู skill การหัก แม่หมูเป็นช้างที่แข็งแรงนะคะ ดูค่ะ แม่หมูทำอะไรเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าต้นข้างลุงนะ ที่จริงเป็นต้นไม้ที่สามารถช้างกินได้นะคะ ดูค่ะ แต่ก่อนใบเต็มเลยนะคะ ตอนนี้ไม่มีใบเหลือแล้ว แม่หมูจัดการเรียบแล้ว วันนี้แม่หมูนอนใกล้หลานนะคะ เดี๋ยวแม่ควานไปเอาวิตามินซีให้เด็กๆทานก่อนนะคะ สำหรับรอบแรกก็จะให้พี่เหมยทานก่อนนะ พี่เหมยมากินยาวิตามินก่อนลูก พี่เหมยกินง่ายนะคะ พี่เหมยจะเป็นช้างที่กินยาง่ายมากเลย ขอบคุณค่าก่อนลูก อ่ะ โอเคนะ หมดนี่เลยนะ เออ เยี่ยมมาก โอ้ย เก่งมากเลยค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปก็เป็นที่ของเด็กหญิงใบบัวนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ จะมีหลายเม็ดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแม่ควานจะให้แม่ใบเตยทานด้วยนะคะ ทุกคน มาแล้วกินขนมหวานแล้วลูกมา แม่จะแบ่งแม่เตยทานด้วย อ่ะน้องใบบัวก็ทานด้วยเหมือนกัน จ้าก่อนแล้ว มาดูว่าอ้วนจะยอมไหมนะคะ ส่วนมากจะชอบกินสีเหลือง เดี๋ยวแม่จะให้สลับกัน ขอบคุณค่าก่อน โอเค ขาไขว้ด้วย สวยๆ ขาไขว้ด้วยลูก ขาไขว้สวยๆ เอาขาไขว้สวยๆด้วย ไหน ทำยังไง เอาขาไขว้สวยๆหน่อย ขาไขว้ด้วยค่ะ คนสวย โอเค โอเค เดี๋ยวแม่ให้นะ อ่ะมา อันนี้เราจะทำอย่างนี้นะคะ เอากินก่อนนะคะ แม่ มีผายลมด้วย มีผายลมด้วย เก่งจังเลย เห็นไหมคะ ฉลาด เอาเม็ดขาวทิ้งไป สักเม็ดหน่อยพอมีแรงอะ รู้ความ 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 แบ่งแม่เตยด้วย เดี๋ยวแม่จะเอาให้แม่เตยด้วย แม่เตยกินสีขาวแทนลูก ลูกก็จะได้นม อ้วนกินเป็นแต่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเอาให้แม่เตยก่อน แม่เตยมาลูกมา อ่ะแม่เตยมาลูกมา แม่เตยกินแทนลูกนะ นี่ กินเลย โอเค ตอนนี้แม่ควานก็สามารถเข้าใกล้แม่เตยได้แล้ว แม่เตยไม่วีนใส่แม่ควานแล้วค่ะ อ่ะ อ้วนชอบกินแบบสีเหลือง แม่เอาให้ก็ได้เนาะ โอเคเนาะ อ่ะ ขอบคุณค่าก่อน จ้าสวยก่อน โอเค หมดดีเลย ลืบ นี่ ไม่รู้จะเป็นเบาหวานตอนไหนเนี่ย กินแต่หวานเนี่ย ก็กินไปเนาะลูกเนาะ ก็ให้คุณแม่กินแทนแล้วกัน เช็ดตาหน่อย อุ้ยนะ น้ำยังไม่ได้อาบเลยค่ะแม่ๆ คะ มันหนาว อากาศมันหนาวค่ะ บอกแม่ๆ สิลูก อากาศมันหนาวค่ะ ผิงไฟก่อน อากาศเย็นเยือกเลยค่ะ ก็มาทักทายแม่ๆ กันนะคะ ไม่ได้มาทักทายแม่ๆ หลายวันแล้วเนาะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เป็นคลิปสั้นๆ นะคะ แม่ๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ พาชมบรรยากาศด้วยนะคะ ที่เขาค้อนะคะ ถึงจะมีแสงแดด ก็ยังหนาวนะคะแม่ๆ ค่ะ ได้ต้องก่อไฟผิงกันแล้วนะ ดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วกันนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแม่ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด็กอ้วนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ